สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
จากกรณีที่นายกิตติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาบอกหลังนายณัฐวุฒิใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยระบุว่ามีแนวคิดจะพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ว่าด้วยวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีเพื่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นนายกได้ครบวาระ สี่ ปีซึ่งนายกิตติศักดิ์สนับสนุนแนวคิดดังกล่าวเนื่องจากนายกรัฐมนตรีเป็นคนดีอยู่เกิน แปด ปีได้ประเด็นดังกล่าวนั้นสมาชิกวุฒิสภาเห็นด้วยหลายคน ล่าสุดนายณัฐวุฒิใสยเกื้อโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าผมเปิดประเด็นแผนแก้รัฐธรรมนูญเรื่องวาระนายกรัฐมนตรี แปด ปี ให้พลเอกประยุทธ์อยู่ยาวล่าสุดสวยอมรับแล้วว่าคิดกันจริงอ้างว่าถ้าเป็นนายกคนดีควรอยู่ต่อได้ ชัดขนาดนี้แล้วก็อยู่ที่ประชาชนจะยอมให้คนพวกนี้ชำเรากติกาเพื่อผลประโยชน์ตัวเองอีกหรือไม่ถ้าปล่อยให้ประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกได้เขาทำแน่ที่คิดกันคือสกัดเพื่อไทยไม่ให้แลนสไลด์ทำรวมไทยสร้างชาติให้ได้เกิน ยี่สิบห้า ที่นั่งเอาเสียงพรรคร่วมรัฐบาลเดิมรวมกับ สองร้อยห้าสิบ สวตั้งประยุทธ์เป็นนายกก่อนแล้วตกงูเห่าจากฝ่ายตรงข้ามด้วยกล้วยและเก้าอี้รัฐมนตรี เลือกตั้งครั้งนี้จะใช้เงินซื้อเสียงกันมหาศาลเสร็จแล้วก็จะซื้อสสกันเป็นประวัติการณ์นี่คือการเมืองแบบคนดีที่อ้างมาตลอด แปด ปี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณยึดติดอำนาจคิดแบบนี้แล้วถูกจับได้ยางอายไม่มีหรือ ขณะที่เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายณัฐวุฒิใสยเกื้อได้แถลงข่าวที่พรรคเพื่อไทยระบุว่า
การตัดสินใจเข้าการเมืองเต็มตัวของพลเอกประยุทธ์คราวนี้ แท้จริงไม่น่าจะมีเป้าหมายเพียงแค่ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อในอีกสองปีที่เหลือตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะ อีกฟากหนึ่ง ซึ่งเป็นขุมกำลังที่พลเอกประยุทธ์ตั้งเอาไว้คือสองร้อยห้าสิบสว เริ่มมีความเคลื่อนไหวสับไพ่รอกันไว้แล้ว ไม่นานมานี้กรรมาธิการพัฒนาการเมืองของวุฒิสภา มีการศึกษา ปัญหาจากการบังคับใช้รัฐธรรมนูญ หกสิบ สรุปประเด็นที่เป็นปัญหาไว้หลายประเด็นหนึ่งในนั้นน่าสนใจมาก คือประเด็นว่าด้วยวาระนายกรัฐมนตรี แปด ปี สวกลุ่มนี้ชี้ว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ควรจะพิจารณาแก้ไข คำถามก็คือ การกำหนดบทบัญญัตินี้ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ ไม่เคยมีปฏิกิริยาวิพากษ์วิจารณ์ ไม่เคยมีท่าทีไม่เห็นด้วย จากกลุ่มอำนาจของพลเอกประยุทธ์และเครือข่ายแต่อย่างใด สวสองร้อยห้าสิบคนซึ่งยกมือตามสั่งมาตลอด ก็ไม่เคยแสดงออก ว่าบทบัญญัตินี้ จะมีปัญหากับการเดินไปข้างหน้าของประเทศ แต่ เมื่อพลเอกประยุทธ์อยู่ครบแปดปีเข้าจริงๆกลับ มีมติเห็นตรงกัน ว่ามาตรานี้ ซึ่งเป็นบทบัญญัติในมาตราหนึ่งห้าแปดของรัฐธรรมนูญ มีปัญหาขึ้นมาแล้ว นั่นหมายความว่า ถ้าหลังการเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์อาศัยสองร้อยห้าสิบสวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้สิ่งที่จะเกิดตามมา คือจะมีการใช้ เสียงของรัฐบาล เสียงของวุฒิสภา แก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้อย่างแน่นอน ถ้าไม่เป็นความจริง ถ้าไม่ได้คิดเตรียมกันไว้ ผมเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์พูดให้ชัดครับ ว่าลงเลือกตั้งคราวนี้ จะอยู่เพียงแค่เวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ผมไม่ได้ไปก้าวก่ายสิทธิทางการเมืองของท่านนะครับแต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร ดังนั้นพูดให้ชัด ไม่มีอะไรเสียหาย